สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถใหม่ๆนะครับ สวยๆ มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Isuzu d-max ตัว 1.9 นะครับ เป็น 1.9L นะครับ ตัว Minor Change เลยนะครับ ปี 19-20 คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า สีเทาดำหายากแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แคปเปิดได้นะครับ เป็นตัว Highlander ด้วยนะครับ เป็นตัว เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว Highlander เกียร์ธรรมดาสีเทาดำนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 610,000นะครับ 610,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าคันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะไมล์นะน่าจะหลักหมื่นอยู่นะครับคันนี้นะ รถคันนี้ก็import มาจากขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะรีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ Isuzu D-Max สีเทาดำนะครับ 1.9L นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะใครที่สนใจนะครับคันนี้ก็เป็นหน้าหล่อนะครับเป็นหน้ายักษ์นะ ถ้าในนาม Isuzu ตัวนี้เขาก็เรียกว่าเป็นหน้ายักษ์อะไรสักอย่างนะครับ พวกไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็น projector lens นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะตัวนี้นะครับ จากที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้มีเข้ามาแล้วมี 2 สีนะครับ มีสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะครับ ไฟเลี้ยวของตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วไฟตัดหมอกอยู่ดวงล่างสุด นะครับ ผมต้องบอกว่าชุดกันชนนี่แนบสนิทเลยนะครับ ไม่มีแตกหักกิ๊บล็อกครบทุกจุดนะครับรถเดิมๆนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ มาจากเทรลเลอร์เมื่อวานนะครับคันนี้นะโคตรสวยเลยนะครับโอ้ยขออภัยนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ สีนะครับ เส้นแสงนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถแบบเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับ แล้วก็เลยปล่อยยึดแล้วบริษัทก็ประมูลมานะครับ เพราะดูความใหม่ความสดนะครับของล้อของสีรถนะ รถจอดในร่มแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราแค่ล้างอย่างเดียวนะเราก็เอามา ผมก็เลยนำมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับคันนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ดู หัว ปีกนกนะครับ ใหม่เอี่ยม นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีแบบดัดแปลงตัวถังแน่นอนนะครับ มีเบ้ามือเปิดกันรอยมาให้นะครับกันสาดมาให้นะครับ ฟิล์มรอบคันมีเรียบร้อยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริง ๆ นะครับ บันไดด้านข้างนี่ใหม่มากนะครับ แบบ ไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เจ้าของเดิมถนอมมากตัวนี้ นะครับผมด้านหลังกันนะครับแม็กก็เป็นลายใบพัดนะครับ เป็นแม็ก ในรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้ คัสซีก็เดิมๆนะครับ ไม่มีแบบย้ายแหนบเว้าคัสซีไม่มีตัดแต่งตัวถังนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะไม่ควรพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมดูเส้นแสงนะครับ ตาม shape ของรถนะ ดูได้เลยนะครับว่ารถอ่ะ สภาพแบบสวยจริง ๆ นะครับ สวยแบบจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีอีก2คันอยู่ด้านในตรงนู้นนะมี D-Max กับไททันนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ ด้านหลังคันนี้ก็ มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เพราะว่ารถที่เป็นตัว Highlander สมัยปัจจุบันเนี่ย เวลาเรามองจากกระจกด้านหลังออกมาท้ายมันจะโด่งนะครับ มันจำเป็นต้องมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ เพราะความปลอดภัยนะ บางทีมีเด็กที่ส่วนสูงไม่ถึงกระบะฝาท้ายเนี่ย เราจะมองไม่เห็น นะครับแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะครับ ของ Isuzu นี่มาจาก Isuzu โคโยฮะนะครับ เพราะว่ามีโลโก้ นะครับ อย่าอ่านว่าโค้กนะ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นโคโยฮะนะครับ เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับ เครื่องรักโลก นะครับ กันชนด้านหลังก็จะเป็นชุดเดิมจากโรงงานนะครับผม เดี๋ยวส่องใต้ล่างกันนิดนึง ผมเห็นเหมือนมันมีปลายท่อมาด้วย นะครับ ชุดช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ล้อแม็กยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมมาก็ตรงปลายท่ออันนี้นะเขาเรียกปลายท่อไดนะครับ ก็ให้อารมณ์ไปอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ แต่รถไม่ได้ดัดแปลงเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับก็อาจจะมีการทำให้ความสวยงามนะครับ ตัวนี้ นะครับไฟท้ายก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยสีเทาดำนะครับ ราคา 610,000 บาทนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ดูเงาแสงนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ป้ายแดงชัดๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างใน นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็ได้กุญแจแบบใหม่นะครับ เป็นเหมือน Transformer เลย นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ ลงเรือนมงเรือนไมล์หน้าปงหน้าปัดใช้ได้เท่านั้นไงผมว่าแล้วเลขไมล์ 27,762 กิโล นะครับท่านผู้ชมดูเอานะครับ ว่ารถราคา 610,000นะครับ นี่ รถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะครับ ตัวนี้ นะครับฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับผม แผงประตูนะครับ ดูเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีตัดแต่งตัวถังแน่นอน ตัวนี้เป็นตัว 1.9L นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างนะครับ แต่ตัวนี้กระจกมองข้างรู้สึกจะพับมือ แต่ว่าปรับไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์มือเปิดของเขานะ เป็นสีเทานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสี สวยๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อย เป็นฟิล์ม Made in USA ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็น เดี๋ยวเอามือปิดด้านนอก เห็นไหมครับ Made in USA นะครับ ชุดคอนโซลอะไรนี่โอ้โหต้องบอกว่าสวยเนียนตานะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะก็เป็นตัวระบบใหม่ที่ขนาดของพวงมาลัยมันจะแคบลง นะครับ แต่อัตราทดรอบการหมุนอะไรเนี่ยเท่าเดิมเพราะว่าเป็น rack ไฟฟ้านะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับ ไมล์ 20,000 ราคา 610,000 นะครับ เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ เป็นตัว Highlander ยกสูงนะครับ Space Cab นะครับ ดูลายเบาะนะครับ เบาะบนเบาะผ้า two-tone นะครับ มีลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็เดินด้ายจริงเป็นสีขาวมานะครับ ตัวเบาะนะครับขนาดเป็นเบาะผ้านะไม่มีคราบสกปรกเลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับมือนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้แน่นอนนะครับ แล้วก็หัวกงหัวเกียร์อะไรนี่นะครับ ของเขาก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ต้องยกอันนี้ขึ้น แล้วก็ไปเกียร์ R นะครับ ถ้าเราไม่ยกขึ้นอ่ะ มันจะเข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้นะ แล้วก็ครอบคานเกียร์ตรงนี้เป็นสีดำตัดกับสีเทาดำนะครับ สวยๆ เนียนๆเลยนะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับ มีไฟเตือน passenger airbag ตรงนี้ที่เสียบ USB AUX นะครับ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะ เป็น power outlet นะครับ ตัวแอร์ก็เป็น manual ใช้งานง่ายนะครับ เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ เปิด AC เปิดพัดลม ปรับความเย็นแค่นั้นจบนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB CD DVD ได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่มีเนนะตัวเนี้ยมันเป็นตัว 1.9 ตัว L นะครับ แต่ว่าหน้าจอก็ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็น touch screen นะครับ ช่องแอร์ก็เป็นแบบใหม่นะครับ เหมือนมุมมันแรงนะครับ หัวกงหัวเก๋งอะไรนะ ไฟระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับโอ้สวยจริงๆนะ 610,000 บาทนะครับ นี่ดูได้เลยตัวโครงตัว cab เปิดมานะครับ ต้องบอกว่าเดิมจัดๆนะคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัว Isuzu D-Max นะครับ 1.9L ตัวนี้นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ มีรถสวยๆ พร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าเลือกชมกันเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้จะสวยสดงดงามกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเสียบกุญแจคืนเขาก่อนนะครับมาไฟเลี้ยวก็ตรงกระจกก็เป็นแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับผมนี่เป็นห้องเครื่องของเจ้าตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับ สีเทาดำคันนี้นะ สวยๆนะครับ กันลงกันร้อนไม่มีแบบลอกล่อนนะครับ แน่นอนอยู่แล้วรถใช้งานน้อยนะ ไมล์ 27,000ซื้อไปจอดนะครับ แล้วก็ปล่อยหยุดนะครับ อันนี้พูดให้ขำๆนะ บางทีเขาอาจจะซื้อเงินสดไปก็ได้แล้วไม่ค่อยได้ขับ แล้วก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น Mu X เปลี่ยนเป็น Fortuner อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย มาร์คเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฝาโปรงนะครับจีบเข้าเนาะของแท้แน่นอนนะครับ สวยจริง ๆ นะครับคันนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวานะมีมาร์คมีเม็ดอาร์คอยู่แล้วก็น็อตเดิมนะครับ แก้มเดิมคานเดิมนะครับ ปั๊ม ABS มีมาร์คปั๊มลมอยู่ครบนะครับ Air 4 Air 4อะไรนี่ยังมีมาร์คสีชมพูอยู่เลยนะครับ ดูคานหน้าซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมดูสวยจริง ๆ คันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับโอ้ยให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยตอนนี้นะครับ แบตก็เป็น FB แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวาเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีอุด EGO EGR อะไรนะ ดูนะครับ ท่อน้ำวงน้ำวนอะไรยังอยู่ข้างล่างครบหมดนะครับ ปั๊มก็ใหม่ๆนะครับ ดู mark น็อตต่างๆนะครับเทอร์โบไม่มีเยิ้มนะครับ เพราะว่ารถไม่วิ่งนะครับ ไม่เยิ้มแน่นอนนะ ดูได้เลยนะครับ ยังมี mark หัวน็อตตรงเทอร์โบอยู่เลยนะครับ อาจจะไม่มีท่อ catalytic นะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน มันเป็นท่อแทน cat ลงไป แล้วก็เป็น เดินเลสไปทางเส้นเลยนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า 610,000นะครับ610,000 บาทถ้วนเลยนะครับ คันนี้ Isuzu D-Max Highlander นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ 1.9L นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ